นายกมลดวงผาสุขหรือว่าไม้หนึ่งกองกุลนทีซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นกวีเสื้อแดงจากการใช้กวีเป็นเครื่องมือเรียกร้องทางการเมืองซึ่งมีผลงานต่อเนื่องมานานกว่า 20 ปีถูกยิงเสียชีวิตนะครับบริเวณลานจอดรถหน้าร้านอาหารครกไม้ไทยลาวซอยลาดปลาเค้า 24 เขตลาดพร้าวโดยผู้ก่อเหตุไม่ทราบจำนวนและใช้ปืนไม่ทราบชนิดเมื่อเวลาประมาณบ่าย 2 โมงของวันนี้ ทั้งนี้บทบาททางการเมืองของไม้หนึ่งกกุนทีเด่นชัดขึ้นหลังจากเหตุการณ์รัฐประหาร 19 กันยายน 2549 โดยเขาออกมาต่อต้านการทำรัฐประหารอย่างชัดเจนและประกาศตัวเป็นเสื้อแดง นับจากนั้นเป็นต้นมาผลงานของเขาก็ประกาศถึงเจตนารมณ์ถึงจุดยืนด้านการเมืองมาโดยตลอดนะครับโดยบทกวีของไม้หนึ่งได้ชื่อว่ามีความร้อนแรงและเต็มไปด้วยพลังสื่อสารทางการเมือง ไม้หนึ่งเขาร่วมชุมนุมกับกลุ่มนปชนะครับจนถึงเหตุการณ์สลายการชุมนุมในวันที่ 19 พฤษภาคม 2553 ทำให้ต้องลี้ภัยทางการเมืองเช่นเดียวกับแกนนำนปชบางส่วนครับ